มาดูแม่ต่อมากันเลยครับ ตัวนี้เป็นคู่เกิดเจ้าเก้าแสนเล็กครับ สวยไหมครับ เจ้าเก้าแสนเล็กเกิดจาก พ่อเป็น ปิ่นคีรีบวกแม่เจ้าหมูป่าครับ ส่วนแม่เป็นลูกสาว9 ล้านครับ คู่เกิดสา900,000ครับ อ๋อทำกับเจ้าซุปเปอร์แม็กไว้ครับ ฝากติดตามอีกแม่ด้วยนะครับ เจ้าซุปเปอร์แม็กครับ ลูกชายปิ่นคีรีครับ แชมป์11 ล้านสนามทับตีเหล็กครับ แม่เป็นลูกสาว9 ล้านครับ คู่เกิดสา900,000ครับ เจ้าซูเปอร์แม็กตอนนี้ กำลังทำลูกไก่ตัวละพันครับ เข้ากับแม่ไก่ แม่พันธุ์หลัก ของทางฟาร์มครับ โปรโมชั่นราคา1,000แค่50คู่เท่านั้นครับ หล่อไหมครับ ลูกชายปิ่นคีรีครับ เจ้าซูเปอร์แม็ก เคทีไก่ชนบ้านสวนครับ ลูกไก่ชุดนี้ รับตอนอายุ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนครับ พร้อมทำวัคซีนทำใบประวัติติดชิปปีกให้ครบครับ จากทางฟาร์ม สายเลือดชัดเจนแน่นอนครับ เคทีไก่ชนบ้านสวนฝากติดตามด้วยครับ